ครับ มื้อนี้สิมาพาตอนหน่ออินทผลัมนะครับเด้อ พอดีต้นนี้ครับ ต้นนี้ต้นตัวแม่มันด้วงกินตายครับ แต่เหลือแต่หน่อ ก็เลยสิแยกหน่อมันออกไปขยายไปปลูกใหม่ ก็สิตอนก่อนครับ ตอนนี้ให้มันออกฮาก จั่งสิเอาไปลงหลุม อุปกรณ์ก็มีอยู่ทางนี้นะครับ อุปกรณ์ มีขุยมะพร้าวนะครับ อันนี้แช่น้ำแล้ว แล้วก็มีเลื่อย มีมีด และมีเชือก กรรไกร และถุงพลาสติกไว้สำหรับห่อนะครับ ต่อไปเดี๋ยวก็สิทำการแต่งงา แต่งนี่ออก เพื่อที่ได้หุ้ม เอาขุยมะพร้าวหุ้ม ตอนนี้แต่งโคนแล้ว แต่งโคนเพื่อสิได้เอาถุงมาครอบ แล้วก็จะเอาไอ้ขุยมะพร้าวมาใส่นะครับ อันนี้คือแต่งโคนเรียบร้อย ต่อไปก็จะเอาถุงมาครอบ แล้วขุยมะพร้าวใส่ มะพร้าวแช่น้ำ แช่น้ำ แล้วก็ใส่ไอ้น้ำยาเร่งรากนำ ใส่มันเต็ม เดี๋ยวความชื้นอยู่ที่การตอนนะครับ น้ำออกฮากก็เป็นปีมันแล้วครับ เราจั่งมาแซะเอา จะไปลงหลุมเลย หรือสิไปชำก่อนก็ได้ ปิดก่อน ครับเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ ก็เบิ่งอีก2 เดือนเนาะ เบิ่งหากมันก็สิออก ตามไอ้ ถุงที่ห่อไว้ครับกับปุ๋ยมะพร้าว เมื่อหากออกแล้วก็รอ ทิ้งไว้ประมาณ ปีหนึ่ง ก็ไปลงหลุมแยกไปลงหลุมหรือเสียเอาไปซ้ำใส่กระถางไว้ก่อนจังเอาลง ครับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ